พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
อย่าลืม ไม่ใช่ระบบแจกงานอย่างท่านทั้งหลายเราจะพูดแจกงานกรมประชาสัมพันธ์กรมสื่อสารกรมประสานงานกรมพลังงานสี่เกลียวเข้าคนเดียวทำได้ นี่วัด ต้องทำได้หมดพอไปกลับมาเนี่ยหมดเลย เครื่องพิมพ์ก็หาย เลขาก็เขาเช่าไป ห้าองค์ไม่มีเหลือเลยให้เล่นลาสังทอง พาเล่นเรื่องลักษณาวงศ์เลยกลับมาห้าองค์ไม่มีอยู่แม้แต่องค์เดียวไปไหน ไปไหนรู้ไหมผอ.เงียมไปไหนรู้ไหม เขาเช่าไปเฝ้าบ้านหมด ตอนเจ้าโผอยู่ไม่มาเช่านี่มันผิดเรื่องอย่างนี้
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง